ตุ้งแช่ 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 ทุกคนคะ รู้ไหมคะว่าทำไมเขาต้องเชิดสิงโตกันด้วย เปิดคลังสารดีวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมากันแบบว่ากลองจีนดนตรีจีน เพราะว่าเราจะพาไปดูกันว่าทำไมเขาถึงต้องเชิดสิงโตกันด้วยค่ะ ต้องบอกว่าชาวจีนนะคุณผู้ชมให้การนับถือสิงโตมากเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าสิงโตเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อีกทั้งยังมีอิทธิฤทธิ์ในการบันดาลโชคลาภมาให้ด้วยนะ คอยช่วยปกป้องนะคะแล้วก็ปัดเป่าโรคภัยไม่ให้มารังควานผู้คนนะคะแล้วก็มีความเชื่อที่ว่าผู้ใดที่ได้ชมการแสดงเชิดสิงโตเนี่ยจะมีโชคลาภค่ะ เจริญรุ่งเรืองค่ะ เป็นสิริมงคล จึงนิยมเชิดสิงโตในงานตรุษจีนนั่นเองคุณผู้ชม และที่สำคัญยังสืบทอดกันมาเป็นพันปีแล้วด้วยค่ะ ในสมัยก่อนค่ะจะมีการเชิดสิงโต 2 แบบคุณผู้ชม นั่นก็คือการเชิดสิงโตแบบโบราณ นั่นก็คือการแสดงกายกรรมต่อตัวค่ะ และอีกแบบหนึ่งก็คือการเชิดสิงโตแบบปีนกระบอกไม้ไผ่หรือว่าเป็นแนวกายกรรมนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยด้วยนะ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในแถบเอเชียก็เช่นจีน มาเลเซีย ไต้หวันฮ่องกง และแน่นอนก็คือประเทศไทยเรานั่นเอง สิงโตที่เราเห็นคุณผู้ชมมีหน้าตาแบบแปลกประหลาด แล้วก็มีลักษณะที่ต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสิงโตเหนือและสิงโตใต้ค่ะ โดยสิงโตเหนือเนี่ยมีต้นแบบมาจากสุนัขพันธุ์ปักกิ่งนะคะทำให้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสิงโตปักกิ่งนั่นเอง ส่วนสิงโตใต้ค่ะนิยมเชิดในมณฑลกวางตุ้ง กวางซีและฮกเกี้ยนค่ะ ต่อมาภายหลังนะคะจีนได้ทำการอพยพเข้ามาในไทยก็เลยได้รับอิทธิพลนี้ไปด้วย ทีนี้เนี่ยจะพาไปดูรูปแบบของสิงโต 4 ประเภทนะคุณผู้ชมว่ามีแบบไหนบ้าง อันแรกอันนี้ค่ะ สิงโตของชาวจีนแคะนะคะมีหัวคล้ายกับบุ้งกีทาหน้าเป็นลายสีเขียว เหลือง แดง มีฟันซี่โตค่ะ และต่อมานะคะอันนี้คือสิงโตกวางตุ้งค่ะคุณผู้ชม จะประดับกระจกที่หน้าค่ะ เขียนสีสันลวดลายลงบนหัว มีนอที่หน้าผาก แล้วก็มีเคราที่คางด้วย ต่อมาค่ะคือสิงโตจากไหหลำค่ะ ซึ่งได้มีการสร้างรูปหัวเสือขึ้นมาใช้แทนหัวสิงโตนะคุณผู้ชม เลยทำให้มีลักษณะแตกต่างจากชาวจีนกลุ่มอื่น ๆ อย่างเด่นชัดเลยทีเดียวค่ะ สุดท้ายค่ะ สิงโตแต้จิ๋วหรือว่าสิงโตปักกิ่ง หรือสิงโตกวางเจาค่ะ มีลักษณะคล้ายกับหมาจู มีขนปุกปุย ตาโต มีโบที่หัวด้วย แล้วก็ติดกระดิ่งใต้คางค่ะ ซึ่งเวลาแสดงเขาจะแสดงเป็นแบบ 2 ตัวขึ้นไปด้วยนะคุณผู้ชม จะบอกว่าสิงโตเชิดเนี่ยจิมมี่เคยไปดูที่นครสวรรค์ต้องบอกว่าประเพณีแล้วก็ที่เขาสืบทอดกันมาเนี่ยค่อนข้างสวยงาม ถ้าใครมีโอกาสก็ลองไปหาชมกันดูนะเลิศจริง ตุ้งแช่ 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 อย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องสารคดีมีชีวิต